C G N T V.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Living Life ค่ะ รายการที่จะพาคุณทุกท่านไปเฝ้าเดี่ยวศึกษาพระวจนะพระเจ้าด้วยกันนะคะ ดิฉันสิริมาศ ลีฬหเกรียงไกรค่ะ วันนี้เรามีข้อพระธรรมที่น่าสนใจต่อเนื่องนะคะ ในผู้วินิจฉัยบทที่ เก้า ข้อ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า ค่ะ
ผู้วินิจฉัยบทที่ เก้า ข้อ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า
เวลานี้เจ้าทั้งหลายตั้งอบิเมเลกเป็นกษัตริย์ถ้าทำด้วยความจริงใจและเที่ยงธรรม และถ้าได้ทำดีต่อเยรุบบาอันและครอบครัวของท่าน สมกับความดีที่มือท่านได้ทำไว้ เพราะว่าบิดาของเราได้สู้รบเพื่อเจ้าทั้งหลายและเสี่ยงชีวิตช่วยเจ้าทั้งหลายให้พ้นจากมือพวกมีเดียน แต่ในวันนี้เจ้าทั้งหลายได้ลุกขึ้นทำร้ายเชื้อสายบิดาของข้าได้ฆ่าบุตรชายทั้งเจ็ดสิบคนของท่านเสียบนศิลาแผ่นเดียวแล้วตั้งอบิเมเลกลูกหญิงคนใช้ขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองชาวเชเคมเพราะว่าเขาเป็นญาติของเจ้าทั้งหลายถ้าเจ้าทั้งหลายได้ทำด้วยความจริงใจและเที่ยงธรรมต่อเยรุบบาอันและครอบครัวของท่าน ในวันนี้ก็จงชื่นชมในอบิเมเลกเถิด และให้เขามีความชื่นชมยินดีในเจ้าทั้งหลายแต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้น ก็ขอให้ไฟออกมาจากอบิเมเลก เผาผลาญชาวเมืองเชเคมและเบตมิลโล และให้ไฟออกมาจากชาวเมืองเชเคมและจากเบตมิลโลเผาผลาญอบิเมเลกเสีย โยธามก็รีบหนีไปยังเบเออร์อาศัยอยู่ที่นั่นเพราะกลัวอบิเมเลกพี่ชายของตน อบิเมเลกครอบครองอิสราเอลอยู่ได้สามปีพระเจ้าทรงใช้วิญญาณชั่วเข้าแทรกระหว่างอบิเมเลกกับชาวเมืองเชเคม ชาวเมืองเชเคมก็กบฏต่ออบิเมเลกเพื่อทารุณกรรมที่ได้ทำแก่บุตรเจ็ดสิบคนของเยรุบาอันจะถูกตอบสนอง และโลหิตของเขาเหล่านั้นจะตกบนอบิเมเลกพี่น้องผู้ได้ประหารพวกเขาและตกแก่ชาวเมืองเชเคมผู้สนับสนุนอบิเมเลกให้ฆ่าพี่น้องของตนชาวเมืองเชเคมได้วางคนซุ่มซ่อนไว้ต่อสู้อบิเมเลกที่บนยอดภูเขาพวกเขาก็ปล้นทุกคนที่ผ่านไปมาทางนั้นและมีคนบอกอบิเมเลกให้ทราบ
หัวข้อในวันนี้นะคะ คือหัวข้อที่มีชื่อว่าผลลัพธ์ที่ดีหรือร้าย การที่คนคนหนึ่งนะคะ จะรับผลลัพธ์ในการตัดสินใจทำบางอย่าง ไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะคะ มาจากสาเหตุใด คนในยุคพระคัมภีร์เดิม เขามีค่านิยมความคิดความเข้าใจในเรื่องนี้อย่างไร เรามาดูกันนะคะ เหตุการณ์ต่อมาก็คือโยธามนะคะ ซึ่งเป็นบุตรสุดท้องของกิเดโอนที่รอดชีวิตจากการที่อบิเมเลกนะคะ ซึ่งเป็นพี่ชายของเขาได้ฆ่าพี่น้องทั้งหมด เจ็ดสิบ คนเพื่อตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์ แต่โยธามนะคะ เป็นคนเดียวที่ได้รอดชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้น และโยธามก็ทนไม่ไหวเลยนะคะ ที่ทำไมอบิเมเลกถึงทำได้ขนาดนั้น คือฆ่าพี่น้องของตัวเองตั้ง เจ็ดสิบ คน โยธามก็เลยอัดอั้นในความรู้สึกจนกระทั่งเขาตัดสินใจที่จะพูดออกมานะคะก็เห็นถึงคำพูดของโยธานแต่มีคำพูดหนึ่งที่พูดย้ำถึงสองครั้งก็คือว่าเขาบอกว่าถ้าเจ้าทั้งหลายเนี่ยทำด้วยความจริงใจและเที่ยงธรรมต่อเยรุบบาอัมและครอบครัวของท่านในวันนี้ ก็จงชื่นชมยินดีในอบิเมเลกเถิดและให้เขามีความชื่นชมยินดีในเจ้าทั้งหลายคำพูดของโยธามนะคะได้เน้นย้ำว่าถ้าเจ้าทั้งหลายก็คือชาวเชเคมนะคะถ้าทำสิ่งนี้ด้วยความจริงใจถ้าทำสิ่งนี้ด้วยความเที่ยงธรรมต่อเยรุบบาอันเยรุบบาอันก็คือชื่อหนึ่งของกิเดโอนนะคะ เขาก็ย้ำว่าถ้าทำด้วยความตั้งใจดีจริงๆจริงใจจริงๆเที่ยงธรรมจริงๆก็ให้มีความชื่นชมยินดีในอาบิเมเลกทุกคนก็ชื่นชมยินดีไปด้วยกัน แต่ที่จริงแล้วคำพูดนี้ของโยธามนะคะสะท้อนถึงการประชดนะคะเขาไม่ได้พูดเป็นตามตัวอักษรแบบนั้นจริงๆแต่ถ้าเราได้สัมผัสถึงคำพูดของเขาเขาคงจะพูดด้วยความรู้สึกขุ่นข้องหมองใจเจ็บปวดด้วยความรู้สึกโกรธด้วยความเสียใจด้วยหลายๆความรู้สึกในอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเพราะว่าการกระทำของชาวเชเคมและการกระทำของอาบิเมเลกนั้นเป็นสิ่งที่อยุติธรรมจริงๆนะคะที่เกิดขึ้นท่ามกลางคนอิสราเอลในเวลานั้น วันนี้นะคะสิ่งที่ทำให้สะท้อนใจก็คือแนวความคิดเกี่ยวกับการกระทำอะไรก็ตามด้วยความจริงใจการกระทำอะไรก็ตามด้วยความเที่ยงธรรมมันเป็นสิ่งที่อยู่คุกรุ่นอยู่ท่ามกลางความคิดของคนอิสราเอลแม้แต่บุตรของกิเดโอนก็ได้รับความคิดนี้ขึ้นมาว่าถ้าเราทำสิ่งใดด้วยความจริงใจ ถ้าเราทำสิ่งใดด้วยความเที่ยงธรรมจริงๆพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความเที่ยงธรรมพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการตรงไปตรงมาเป็นความจริงพระองค์ทรงบริสุทธิ์พระองค์จะรองรับการกระทำนั้นๆนะคะ วันนี้ถ้าเราจะดำเนินชีวิตตัดสินใจเรื่องอะไรก็ตามนะคะขอให้เราพิจารณาจากพระวจนะของพระเจ้าจากน้ำพระทัยของพระองค์ให้เราค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจและถามตัวเองเสมอว่าสิ่งที่เราคิดและตัดสินใจอยู่เนี่ยคำพูดของเราความคิดของเราการกระทำของเรามาจากความจริงใจไหมแล้วเราเที่ยงธรรมจริงไหมถ้าเราเป็นหัวหน้างานเราจะพิจารณาให้โบนัสใครเราให้ด้วยความเที่ยงธรรมไหมเรามี bias ไหมมีอคติไหมถ้าเราเป็นพ่อแม่ เราปฏิบัติต่อลูกๆอย่างยุติธรรมไหมแฟร์กับเขาไหมตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะที่เราจะเรียนรู้และถ้าเราเป็นผู้เลี้ยงเป็นผู้นำเราดูแลสมาชิกเราให้น้ำหนักของแต่ละคนการปฏิบัติของแต่ละคนเนี่ยเราปฏิบัติอย่างไรด้วยความจริงใจไหมเที่ยงธรรมไหมสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่พระเจ้าตรวจสอบในหัวใจของเราจริงๆนะคะถ้าเราตัดสินใจทำสิ่งใดด้วยหัวใจที่ถูกต้องและด้วยท่าทีที่เที่ยงธรรมเชื่อว่าเราก็จะรับผลที่ดีจากสิ่งที่เราพูดเราคิดเราทำค่ะ ส่วนเหตุการณ์ที่จะรับในสิ่งที่เป็นผลร้ายหรือผลลัพธ์ไม่ดีนะคะจากการกระทำของอบิเมเลกและชาวเชเคมที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าก็มีสองด้านนะคะที่จะเกิดคือโยโยธามบอกว่าถ้าทำดีก็จะเกิดผลดีแต่ถ้าทำไม่ดีก็จะเกิดผลร้ายและผลร้ายที่เกิดขึ้นเป็นยังไงคะ มีการบันทึกต่อนะคะว่าผ่านไปประมาณสามปีนะคะพระเจ้าก็ทรงพิพากษาแทรกแซงการกระทำของอบิเมเลกและชาวเชเคมสิ่งที่เขาเคยทำผิดไปทำอย่างไม่ถูกต้องนั้นก็เป็นดั่งไฟที่เผาผลาญกันและกันหมายความว่าทั้งชาวเชเคมก็เป็นเหมือนไฟที่เผาผลาญอบิเมเลกและอบิเมเลกเองนะคะก็จะเป็นดั่งไฟที่เผาผลาญชาวเชเคมด้วยในผู้วินิจฉัยบทที่เก้าข้อยี่สิบห้าได้บอกว่าชาวเมืองเชเคมได้วางคนซุ่มซ่อนไว้ต่อสู้อบิเมเลกที่บนยอดภูเขาพวกเขาก็ปล้นทุกคนที่ผ่านไปมาทางนั้นและมีคนบอกอบิเมเลกให้ทราบ บางครั้งนะคะสิ่งที่เราเห็นก็คือผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำของคนบางคน อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดเสมอไป พระคัมภีร์บอกว่าเหตุการณ์ที่มีผลร้ายเกิดขึ้นเนี้ยชาวเมืองเชเคมมาเริ่มและที่จะต่อสู้อบิเมเลกและไม่สนับสนุนแล้วนะคะมันใช้เวลาถึงสามปี ปัญหาที่บางคนทุกข์ใจว่าปัญหาของเขาพระเจ้าอยู่ที่ไหนทำไมถึงไม่มีการพิพากษาหรือทำไมคนที่ทำร้ายเขานั้นยังลอยนวลอยู่นะคะแต่วันนี้นะอยากจะหนุนใจจริงๆว่าเรื่องบางเรื่องผลลัพธ์มันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใด พอไม่เกิดขึ้นทันทีทันใดเนี่ยหลายครั้งนะคะบางคนเนี่ยจึงทำผิดในเรื่องเดิมได้ซ้ำๆหลายครั้ง หรือว่าบางครั้งเนี่ยคนก็ทำผิดอาจจะเรื่องเดิมหรือเรื่องใหม่ได้อย่างต่อเนื่องเลยเพราะว่ายังไม่เกิดผลเสียหรือบางคนก็สามารถหลบหนีความผิดได้ยาวนานด้วยนะคะนั่นคือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นทำให้เราชะล่าใจหรือว่าบางคนที่ทำพลาดไปแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแต่นะคะ จะมีวันหนึ่งที่คนที่กระทำอย่างอยุติธรรมก็ย่อมรับผลร้ายในที่สุด จะมีวันหนึ่งนะคะไม่ช้าก็เร็วนะคะฉะนั้นถ้าวันนี้นะคะเป็นวันที่เราเองถูกปฏิบัติอย่างอยุติธรรมเราถูกปฏิบัติอย่างไม่ดีเลยนะคะขอให้คุณผู้ชมหรือพี่น้องที่รักทุกท่านอดทน รอคอยพระเจ้าอดทนรอคอยน้ำพระทัยอันดีของพระองค์อาจจะเป็นสามปีสี่ปีห้าปีหรืออาจจะนานกว่านั้นหรือบางทีอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ที่พระเจ้าเข้ามาแทรกแซงแล้วไม่ปล่อยผ่านให้ปัญหาคาราคาซังแบบนั้นในพระธรรมกาลาเทียบทที่หกข้อเก้าก็หนุนใจเราใช่ไหมคะว่า อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้วเราก็จะเกี่ยวเก็บในเวลาอันสมควรในเวลาอันสมควรอาจจะไม่ได้ตรงใจเราแต่เป็นเวลาของพระเจ้าที่จะดูแลชีวิตของคุณ วันนี้เราอธิษฐานร่วมกันดีไหมคะ ให้เราดำเนินชีวิตตัดสินใจสิ่งต่างๆเราจะมีมาตรฐานที่ดีและเลือกที่จะตัดสินใจทำเพื่อจะรับผลอันดี ข้าแต่พระเจ้าลูกอธิษฐานร่วมกับพี่น้องทุกๆท่านที่ดูรายการอยู่ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราสามารถตัดสินใจตามน้ำทัยพระเจ้าอย่างถูกต้องเพราะเรารู้ว่าทุกการกระทำทุกสิ่งที่เราพูดที่เราคิดที่เราได้กระทำไว้เราต้องรับผลลัพธ์ไม่ช้าก็เร็วไม่มากก็น้อยขอพระองค์ทรงโปรดช่วยด้วยเราอยากตัดสินใจทำทุกอย่างเพื่อจะรับผลลัพธ์ที่ดีขอให้เราตัดสินใจที่จะทำสิ่งที่จริงใจสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เที่ยงธรรมและเป็นสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าให้เราตัดสินใจได้อย่างถูกต้องด้วยขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่ารายการของ cgntv เป็นประโยชน์เป็นพระพรขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook ของ cgntv ค่ะและสามารถคอมเมนต์หนุนน้ำใจด้านล่างด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอพระเจ้าอวยพระพร